สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูขุดปูซามูไร 100% กำเนิดเกิดที่แดนประดิบหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย หรือว่าแดนซามูไร หรือว่าแดนซากุระ หรือว่าแดนซูโม่ <coughs> Kobelco SK120-1 หรือว่า Mark Two Mark Three น้องโทษที Mark Three นะ แม่ Mark Two นี่ 045 <coughs> โอ้ โอ้ เปิดหลุมใหม่ครับ อ๋อ K3V ครับ ไฟฟ้าเต็ม ปักเสาแล้ว ก็ต้องค่อยๆ น้อง ค่อยๆ ต้องใช้ฝีมือครับ ยังโสดน้อง ยังโสด ไฟฟ้าเต็มเล่มทะเบียน ซีเรียล 0 หมื่นกว่าครับ เปิด 55 หมื่นพี่น้อง แอร์เย็น ช่วงล่างเต็มครับ โซ่เต็ม บูมอาร์มไม่มีปะ สีสันได้ครับ โอ้ ต้องใช้ฝีมือหน่อย เพราะว่า ดู นี่ครับ 4 เมตรคูณ 4 เมตรคูณ 4 เมตร แล้วก็ลึก 3 เมตรครับ ต้องระวังเรื่องกำแพงเรื่องปูนด้วย เครื่องเดิมปั๊มเดิมครับ 55 หมื่นนะ ต่อรองเอาครับ 0982723752 คนขับก็มือใหม่นะครับ นี่ขนาดมือใหม่ อยู่ที่แดนด้ามขวานครับ คนขับนี่คนใต้นี่ ปกติขับรถดำ นี่ไฟฟ้าเต็มนะพี่น้อง กดลงไป โอ้ แมงวันค่อนข้างเยอะครับฟาร์ม สีสันได้ บุ้งกี๋สวยครับ จะขุดเร็วไม่ได้พี่น้องเพราะว่าต้อง ค่อยๆแต่งไปนะ ให้เป็นหลุมครับเป็นหลุม โอ้แต่งให้ได้ครับนะ อ๋อ สี่เลี่ยนสูง เครื่องดีปั๊มดี ไฟฟ้าเต็ม โซ่เต็มครับสองข้าง สีสันพอได้ครับ มีเล่มให้ด้วยพี่น้อง55,000ต่อรองได้ เป็นรถที่นี่เอาไปทำงานก็ ตักน้ำมาละ100 กว่าเที่ยวแล้วพี่น้อง วันไหนได้ทำงานก็วันละหมื่นก็ได้นะวันละ5-6 พัน 7,000นะครับ ต้องค่อยๆค่อยๆนะลูกพี่ วัดว่าดินจะเต็มไหมขุดปูดก่อนครับ control สั้น ตัวเดินไฮเดรครับ กาดข้างละ2นะพี่น้อง มาดูท้ายเขาหน่อย แม่ข้างหลังก็สวยนะ หลุมอยู่ตรงนี้เลยพี่น้องต้องระวังครับ ต้องค่อยๆระวังหน่อย ใช้ฝีมือครับฝีมือ อากาศร้อนมากครับที่บุรีรัมย์ ตับจะแตกพี่น้องเอ้ย ปุงกีก็อยู่ประมาณ 0.55 ครับนะ ลูกบาศก์เมตร ตรงนี้ถอยเยอะไม่ได้น้องเดี๋ยวตกหลุม แรงดีครับ 0982723752 แต่งครับแต่ง เดี๋ยวดูให้ครับ โอ้ ปั๊มคาวาซากิ K3V63 Made in Japan 100% ครับ เครื่องยนต์อีซูซุ 4BD1 4 สูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำพลังม้าก็ 85 พลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที 12 ตันครึ่งพี่น้อง สำหรับ SK 120-1 โอ้ ระวังแท็กนะลูกพี่ ลึกครับ ตรงไหมเนี่ยตรงไหมเนี่ย อ๋อเป็นพุ่มแล้วครับ ไฟฟ้าเต็มนะครับ ลงลึกแล้วไปแล้วลึก3 เมตรครับ แล้วก็เกา เสร็จเรียบร้อย โอ้แรงดีครับแรงดี 0982723752 เร็วดีครับ แอร์เย็น แรงดีไม่มีตกครับ สนใจดูได้ครับ ยูทูบช่องชาติ เจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติ เจริญทรัพย์ excavator Truck 55 หมื่น จัดไป ต่อรองได้พี่น้อง ส่งถึงบ้านเลย แถมคนขับไปด้วยครับ ดูได้ที่ยูทูบหรือว่าเพจนะครับ ดูการทำงานนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ